อุ้มท้องโตขับรถฝ่าหิมะหนาสามนิ้ว บ้านที่ญี่ปุ่นแพทริเซียไฮโซโนตเป็นแม่บ้านยืนทำอาหารปรนนิบัติสามี เวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆสำหรับว่าที่คุณแม่อย่างแพทริเซียกู๊ดภรรยาของสามีโนตวิเศษ หลังจากประกาศข่าวดีว่าตั้งท้อง และตอนนี้ทั้งคู่ก็เพิ่งจะพากันไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน และล่าสุดแพทริเซียก็เพิ่งจะโพสต์คลิปที่กำลังยืนหันหลัง และหันมาลูบท้องลูกน้อยโชว์ ยิ่งมุมด้านข้างยิ่งเห็นว่าท้องโตมากกับแคปชั่นของแพทริเซียที่เขียนไว้ว่า I think I ate too much คือเอ็นดูว่าที่คุณแม่จริงๆ ช่วงนี้กินเยอะจนสามียังแซวคุณแม่หลายคนแพ้ท้องกินอะไรไม่ได้ แต่สำหรับแพทริเซียก็คือ enjoy eating มากๆ พาลูกในท้องบินลัดฟ้าไปพักผ่อนแบบชิลๆที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกสำหรับนักแสดงสาวแพทริเซียกู๊ดที่ได้ควงแขนกับสามีหนุ่มโนตวิเศษไปรับบรรยากาศเย็นๆที่มีหิมะรายล้อมด้วยอุณหภูมิลบสี่องศาเลยทีเดียว ล่าสุดแพทริเซียก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านทางสตอรี่ ไอ จี ขณะกำลังเลือกเสื้อผ้าอยู่ แต่ก็ไปสะดุดกับชุดเด็กสีขาวขนปุกปุย จึงทำให้โนตวิเศษต้องขอหยิบขึ้นมาดู พร้อมนึกถึงลูกน้อยที่อยู่ในท้องภรรยาทันที งานนี้แพทริเซียยังได้เขียนแคปชั่นแซวสามีไว้ว่าไม่เห่อเลย เพราะทั้งรอยยิ้มที่มีท่าทางดีใจและความอยากซื้อเก็บไว้ บ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยว่าว่าที่คุณพ่อนั้นต้องหลงลูกแบบสุดๆแน่นอนโนตวิเศษอัดคลิปสุดเอ็นดูแพทริเซียภรรยาสุดที่รัก enjoy กับการกินมาก หลายคนเห็นแล้วยิ้มแก้มแตกไปเลย กำลังจะเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพทริเซียกับโนตวิเศษรังสีสิมพิพัฒน์หากติดตามสามีภรรยาดังคู่นี้ก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณสามีที่ดูแลภรรยาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินของว่าที่คุณแม่ที่ต้องดูแลอย่างดีเป็นพิเศษมากๆ ล่าสุดโน้ตจัดทริปพักผ่อนแบบชิลๆสัมผัสอากาศหนาวที่ญี่ปุ่น ซึ่งเมื่อไปถึงบ้านพักหรูมองเห็นวิวธรรมชาติ ต้นไม้หิมะอย่างใกล้ชิด และคลิปที่โน้ตได้เก็บมาฝากแฟนคลับของแพทริเซีย คือการนอนพักผ่อนอย่างสบายกับโมเมนต์ enjoy กับการกินอาหารญี่ปุ่น เรียกว่าเห็นแล้วน่าเอ็นดูสุดๆเลยทีเดียว และว่าที่คุณพ่อโน้ตได้โพสต์ถึงคลิปน่ารักน่ารักนี้ไว้ว่า when she's eating for two.